มีมาให้ติดกันอีกแล้วนะครับ กับฟิล์มเซรามิกของ 3M Ultra Clear คันนี้เป็น Honda CRV เลือกติดตั้งฟิล์มกรองแสง 3M Ceramic Ultra Clear เป็น 3 บานหน้า 60% รอบคัน 80% เพราะเราแนะนำให้ลูกค้าติดแบบนี้นะครับ การติด 3 บานหน้า 60%เนี่ยจะทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเวลาเข้าที่มืดหรือเข้าในซอยเปลี่ยวๆเนี่ย เราจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เวลาถอยหลังเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มมืดนอกสว่างในนะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับเรามีการรับประกันให้ถึง 7 ปีเต็มนะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับฟิล์ม เราเปลี่ยนใหม่ให้ฟิล์ม ไม่ว่าคุณจะใช้ไปแล้ว 1 ปี 2 ปี 3 ปี หรือปีที่ 6 แล้วฟิล์มมีปัญหาเราก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความเคลียร์ชัดใสมืดนอกสว่างในของ 3M Ultra Clear นั้นเป็นอย่างไร อันนี้นะครับก็จะเป็นความเคลียร์ความใสของฟิล์มเซรามิกนะครับ ข้อดีของฟิล์มเซรามิกก็คือกันร้อนดี ทัศนวิสัยในการขับขี่ดี ฟิล์มด้านหน้าฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็น 60% นะครับ ส่วนบานหลังด้านโน้นนะครับก็จะเป็น 80% นะครับ ถ้าเกิดเรามองเนี่ยมันก็จะเหลื่อมกันนิดนึงในการขับขี่ เราก็จะมองแล้วสบายตามากขึ้นสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจฟิล์มกรองแสง ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มธรรมดาหรือฟิล์มเซรามิก เรามีมากมายหลากหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮคูลามิน่า 3M Legend เรามีแทบทุกยี่ห้อ ทักมาสอบถามเราได้นะครับ แค่บอกเราว่าคุณใช้งานรถแบบไหนขับขี่ในเวลากลางคืนบ่อยหรือไม่สายตาของคุณนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ครับว่าคุณควรจะติดตั้งฟิล์มแบบไหน ความเข้มเท่าไหร่ ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าติดไปแล้วจะมืดต้องมาเปลี่ยนใหม่เสียเงิน 2 รอบไม่ต้องลุ้นครับ เพราะว่าเราแนะนำให้ตั้งแต่ต้นติดแบบจบๆ ไม่เสียเงินแล้วก็ไม่เสียเวลาสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักมาได้ที่ร้านบ้านน้ำอิงออโต้สปาได้เลย วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ